ครับ ตอนนี้มาดูสถานการณ์น้ำหลังวิหารเก่า พุทธสถานวัดโป่งชัยครับ ระดับน้ำก็อยู่ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงอยู่นะ เดือนนี้นะ มองเห็นนู้นยาวไปถึงไกลนู่นเลย มองเห็นขาวๆ นู้นคือน้ำ ระดับน้ำ ผ่านมาทางนี้ครับ มาทางนี้ อันนี้คือตลิ่งหลังวัด หลังกุฏิ แมวเหมียวมาด้วยเหรอ น้องเหมียวตามหลวงปู่มาทำไม ปู่มาดูน้ำครับ ไม่ต้องมา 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 น้องทองเข้ม ทองเข้มชอบอ้อนหลวงปู่ กระโดดขึ้นเจ็บหมดเลย กระโดดขึ้นหลวงปู่เจ็บหมดแล้ว ด้านนี้เนาะ น้ำขึ้นมาถึงนี้เลย จะเห็นน้ำขึ้นมา จะพ้นตลิ่งมาหาสวนสักแล้ว มาด้านนี้ มาทางตรงที่เป็นแท็งก์น้ำโซลาร์เซลล์ แท็งก์น้ำเก่าที่ใช้โซลาร์เซลล์ ตอนนี้จะมองเห็นน้ำยกขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ ครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังมาเรื่อยๆ น้ำกำลังไหลมาเรื่อยๆ แล้ว ก็ยังมีพื้นที่ที่จะรองรับน้ำได้อยู่นะ ข้างบนนี้ยังไม่ถึง แต่พื้นที่การเกษตรข้างในโน้นน้ำท่วมหมดแล้ว โน้นจะมีกล้วย มีพืชผัก ผักสวน แล้วก็มีข้าวโพดทางโน้นท่วมหมดแล้ว ตอนนี้กำลังเร่งเก็บอยู่ เก็บผลผลิต จะมีชาวสวนกำลังเก็บอยู่ข้างในนู้น ได้ยินเสียงอยู่นะ รีบเก็บส่งตลาด แต่ที่เก็บผลผลิตทันก็รอดไปนะ ที่เก็บไม่ทันก็ถูกน้ำท่วมเน่าเสียก็เสียหาย ก็ไม่มีรายได้เข้ามาแล้ว ขาดรายได้แล้ว เช้านี้ว่ามีแดดออกมานะ แต่ช่วงสายๆ ไม่แน่อีกจะตกอีกหรือไม่ เพราะทางโน้นมีมืด เมฆมืดดำอยู่เลย เมฆมืดดำอยู่ทางโน้นนะ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน คาดว่าจะไม่ตก แต่ก็ตก <laughs> บางครั้งเราคาดว่าน้ำจะไม่มาก็มา เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ เหมียวตามหลวงปู่มา <laughs> ใครแอบอยู่นั้น ใครแอบอยู่นี่ บุญทอง ทองแอบบุญชอบ บุญทองบุญชอบ ทองเข้ม อุ้ย ทองเล็กมาด้วยเหรอ ทองเล็ก ทองเล็กมาทำไมลูก <laughs> นี่พื้นที่วัด ที่วัดปลูกกล้วย ปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกฟักทอง มะเขือ พี่หนานสายัณเป็นคนปลูก น้ำไม่มา น้ำไม่ท่วม ก็ไม่เป็นไรนะ รอดไป แต่ถ้าน้ำมา น้ำท่วมก็เสียหายหมด ครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็รอดเนาะ ครับ วันนี้มีมันสำปะหลัง มีกล้วย มีฟักทอง ฟักทองก็กำลังออกยอดเลื้อยไปละ ต้องรออีกสัก น่าจะเดือนหนึ่ง ถึงจะออกดอก ออกผล ออกหน่วย มีเหมียวตามมาเล่นด้วยกันครับ <laughs> ตอนนี้เป็นด้านหลังกุฏิ ครับ ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านที่มีความห่วงใยในทุกๆ โอกาส ทุกๆ สถานการณ์ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ